สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพามาชมการติดตั้งประตูบานใหญ่กันนะครับ บานนี้เป็นประตูบานเปิดคู่นะครับ กว้างหนึ่งเมตรเจ็ดเซนนะครับ ทั้งสองบาน กว้างรวมสามเมตรยี่สิบนะครับ ก็ต้องขอบคุณทีมงานของคุณพ่อด้วยนะครับวันนี้ นี่ครับ วันนี้เราก็จะใช้น็อตสแตนเลสนะ เป็นตัว เอ่อยิงประตูนะครับ เข้ากับตัวกรอบเหล็กที่เราได้ทำการติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ สำหรับวันนี้ผมก็จะใช้เจ้าตัวเกลียวปล่อยปลายสว่านนะครับ สแตนเลสตัวนี้เป็นตัวยึดประตูกับโครงเหล็กนะครับ ตัวเกลียวปล่อยตัวนี้ยาวประมาณสองนิ้วนะทุกคน ได้เวลาแล้วก็มายิงกันเลยฮะ เอาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะ เพราะว่าประตูบานนี้มีน้ำหนักค่อนข้างมาก เดี๋ยวผมก็จะยิงสกรูตัวนี้ไปนะครับ ตามจุดที่ได้มาร์กไว้นะ แล้วก็เราจะยิงให้หัวมันจมลงเข้าไปในเอ่อเนื้อไม้สักนิดนึงนะครับ ก็คือยิงเข้าไปให้จมวงกบไปสักประมาณหนึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะใช้ เอ่อ ไม้มาเก็บอีกที แล้วก็เก็บงานสีอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวไหนยิงแล้วเราก็จะมาตรวจเช็คความเรียบร้อยกันสักนิดนึงนะครับ ตัวไหนที่ยังไม่แน่น เดี๋ยวผมก็จะยิงอัดเข้าไปอีกนะทุกคน อัดเข้าไปให้มันแน่นที่สุดนะครับ เพราะประตูตัวนี้จะต้อง เอ่อ แข็งแรงที่สุดนะ เพราะมันเป็นประตูหน้าบ้าน แล้วก็บานบานใหญ่มาก และมีน้ำหนักเยอะมากนะ ตัวนี้หนักเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ใช้คนประมาณ หก คนนะครับ ในการเคลื่อนย้ายหรือการยกมาเข้ากับ ตัวขอบวงกบที่เราทำไว้ขอบวงกบเหล็กนะครับ นี่ใช้คนประมาณ หก คนเลยนะทุกคน ตัวนี้ก็ เป็นประตูงานไม้สักนะครับ แล้วก็ เอ่อวงกบนี่น่าจะเป็นไม้แดง นี่ครับ ประมาณนี้เลย ผมก็จะยิงอัดไปให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยเก็บงานกันอีกที